มีเรื่องเล่าของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในอเมริกานะครับนะฮะเป็นภาคของวิชาอสังหาริมทรัพย์นะครับในปีนั้นเนี่ยมันเป็นปีโปรเจกต์พิเศษนะครับคือจะมีก็เรียกว่าเป็นโปรเจกต์จะมีเศรษฐีมีคนที่มาร่วมโปรเจกต์ด้วยนะครับโดยที่ภาควิชาแห่งนี้เป็นภาควิชาของการลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะครับโปรเจกต์นั้นก็คือจะมีเศรษฐีครับเขาเข้ามาสนับสนุนเรื่องของเงินทุนให้นักศึกษาเนี่ยได้มีโอกาสได้ไปซื้ออสังหาริมทรัพย์จริงๆเลยนะครับเพราะงั้นใน1ปีนั้นเนี่ยภารกิจของพวกเขาก็คือไปหาอสังหาริมทรัพย์และซื้อจริงมีการลงทุนจริงๆใน1ปีใน1ปีแล้วให้มีการขายและมาวัดกันว่ากลุ่มไหนทีมไหนสามารถสร้างผลกำไรได้มากที่สุด ในระหว่างทำภารกิจนะครับนักศึกษากลุ่มนี้จะถูกฝึกฝนจะถูกเรียนรู้นะครับในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยอย่างหนักหน่วงนะฮะจะมีการลงไปออกพื้นที่จริงลงดูอสังหาริมทรัพย์จริงนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าภารกิจนี้เป็นภารกิจที่เขาได้เรียนรู้อะไรที่เยอะมากๆเพราะว่าภารกิจของเขาครับเขาจะได้เงินลงทุนนะฮะ100,000 เหรียญนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างเยอะนะครับและเพราะฉะนั้นเขาได้เรียนรู้อะไรที่เยอะมากๆนะครับแผนการของพวกเขาเนี่ยนะครับในกลุ่มชั้นเรียนเนี่ยจะแบ่งออกเป็น3กลุ่มนะครับกลุ่มแรกเนี่ยเขาจะมีการลงทุนนะฮะซื้ออสังหาริมทรัพย์ราคาถูกเอามาปล่อยเช่านะครับ1ปีแล้วก็ขายต่อนะครับนี่คือแผนกลุ่มแรกกลุ่มที่2ครับนะฮะจะเป็นการซื้ออสังหาริมทรัพย์ที่อยู่ในใจกลางเมืองนะครับแล้วก็มาปล่อยเช่า1ปีครับแล้วก็ขายต่อส่วนกลุ่มสุดท้ายครับแผนการหรือกลยุทธ์ของเขาก็คือเขาจะไปลงทุนนะฮะซื้ออสังหาริมทรัพย์กระจุกที่เดียวบริเวณเดียวกันเลยนะครับจากนั้นเนี่ยเขาก็จะซื้อมาแล้วก็เอามาตกแต่งแล้วก็เอาไปขายไปนะครับและดูว่าใน1ปีเนี่ยเขาจะทำกำไรได้เท่าไหร่และนี่คือกลยุทธ์ของทั้ง3ทีมนี้ครับ หลังจากนั้นครับผ่านไป1ปีนะครับผลการทดลองนะฮะจาก3กลุ่มนี้นะครับออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผ่านไป1ปีผลลัพธ์ที่ได้ครับกลุ่มแรกนะฮะ ที่ไปซื้ออสังหานะครับราคาถูกแล้วก็เอามาปล่อยเช่าแล้วก็ขายต่อเนี่ยนะครับมีผลตอบแทนนะครับในปีนั้นอยู่ที่ 23% นะฮะกลุ่มที่2ครับเป็นกลุ่มที่ซื้ออสังหาใจกลางเมืองนะครับผลตอบแทนนั้นอยู่ที่ 20% นะครับส่วนกลุ่มสุดท้ายเนี่ยนะครับที่ซื้ออสังหาริมทรัพย์กระจุกเดียวกันนะฮะซื้อมาแล้วก็ขายไปเนี่ยนะเขาได้ผลตอบแทนถึง 60% ครับนะฮะทำไมกลุ่มที่3ถึงได้มีผลตอบแทนสูงขนาดนั้นเขามีกลยุทธ์อะไรที่มันมากกว่านั้นหรือเปล่านะครับผมอธิบายเพิ่มเติมให้นะฮะจากกลุ่มที่1เนี่ยนะครับเป็นการที่ซื้ออสังหามาแล้วก็มาปล่อยเช่า1ปีแล้วก็ขายต่อใช่ไหมครับนะฮะเขาซื้ออสังแผนกลยุทธ์ของเขาก็คือนะฮะในเงิน 100,000 เหรียญเนี่ยนะครับเขาแบ่งเป็นการซื้ออสังหาริมทรัพย์อยู่3ที่นะฮะ3ที่นี้แบ่งออกเป็นนะครับชิ้นละ 30,000 เหรียญนะครับหลังจากนั้นก็มีการตกแต่งเพิ่มอีกเล็กน้อยนะครับใน 30,000 เหรียญนี้เขาเอาไปตกแต่งนะครับ 3,000 เหรียญนะครับแล้วก็เอามาปล่อยเช่านะครับอยู่ที่225 เหรียญนะครับต่อเดือนนะฮะนะครับหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดพอเขาจะขายต่อเนี่ยเขามีการปรับปรุงเพิ่มเติมนะครับอีกเล็กน้อยอยู่ประมาณ 1,500 เหรียญนะครับปกติ1ปีเนี่ยจะมีเราคิดไว้เผื่อเรื่องของเวลาว่างเนาะนะครับ1ปีเนี่ยคิดว่าค่าเช่าเนี่ยได้ประมาณสัก10 เดือนก็คือ 6,750 เหรียญนะครับใน1ปีนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยเขา เอาไปขายต่อนะครับซื้อมา 30,000 เหรียญเอาไปขายต่อในปีต่อไปเนี่ยนะครับอยู่ที่ 40,000 เหรียญนะครับเขามีนะฮะกำไรอยู่ที่นะครับหลังละ 5,500 เหรียญนะครับตกรวมแล้วเนี่ยนะครับก็มีกำไรจากปล่อยเช่าก็ดีรวมถึง ขายต่อก็ดีนะครับอยู่ที่ 23,250 เหรียญตีเป็น 23% ครับ ขณะที่กลุ่มที่2นะครับนะฮะเป็นกลุ่มที่ซื้ออสังหาใจกลางเมืองนะครับแล้วก็เอามาปล่อยเช่า 1 ปี แล้วก็ขายต่อใช่ไหมครับกลุ่มนี้นะฮะคือเขาได้รับเงินนะครับ100,000 เหรียญใช่ไหมครับเขาเอาเงินเนี่ย100,000 เหรียญนะครับไปลงทุนนะฮะอสังหาชิ้นเดียวที่อยู่ใจกลางเมืองเลยนะครับ100,000 เหรียญเนี่ยถ้าเกิดตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ 3 ล้านบาทนะครับซื้อมาแล้วเนี่ยนะครับ100,000 เหรียญเนี่ยเขาสามารถนะครับปล่อยเช่าเนี่ยได้อยู่ที่นะฮะ500 เหรียญต่อเดือนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อปล่อยเช่าไปแล้วนะครับผ่านไป 1 ปีเนี่ยราคาจาก 100,000 เหรียญนะครับขึ้นไปอีกนะฮะประมาณ 15% อยู่ที่ 115,000 เหรียญหลังจากนั้นนะครับเขาก็เอามาขายต่อนะครับโดยที่เขาปล่อยเช่าได้เดือนละ 500 เหรียญใช่ไหมครับเราตีแค่10 เดือนนะฮะก็คือ 5,000 เหรียญเขามีกำไรจากการขายต่อนะครับก็คืออยู่ที่ 15,000 เหรียญกับ 5,000 เหรียญรวมกันเป็น 20,000 เหรียญเท่ากับนะครับทีมนี้เขามีกำไรนะฮะอยู่ที่ 20% นะครับจากนั้นกลุ่มที่3นะครับกลุ่มที่หลายคนตกใจว่าทำไมถึงมีอัตรากำไรสูงขนาดนั้นนะครับ กลยุทธ์เขาคือง่ายๆครับซื้ออสังหาที่เขารู้จักดีซื้ออสังหาในทำเลที่นะครับกระจุกรวมตัวเดียวกันนะฮะทำให้เวลาขายเนี่ยขายต่อได้ง่ายนะครับเขามีเงินนะฮะ100,000 เหรียญเช่นกันนะครับเขาแบ่งเป็นการซื้ออสังหาริมทรัพย์3ที่นะครับที่ละ 30,000 เหรียญนะครับแล้วก็เอามาปรับปรุงนะฮะที่ละ 3,000 เหรียญนะครับเมื่อซื้อมาแล้วเนี่ยเขาเอามาปรับปรุง 3,000 เหรียญใช่ไหมครับแล้วก็จะได้เท่ากับต้นทุนเนี่ย 33,000 เหรียญนะครับ เขาเอาไปขายต่อได้ในราคา 40,000 เหรียญนะฮะเท่ากับเขามีอัตรากำไรนะครับต่อหลังเนี่ยต่อ 1 ชิ้นเนี่ยอยู่ที่ 7,000 เหรียญนะครับขายไป 3 หลังเท่ากับเขาจะมีกำไรอยู่ที่ 21,000 เหรียญและใน 1 ปีใน 1 รอบนะครับเขาเอาไปขายต่อเนี่ยได้อยู่ที่ 3 รอบเท่ากับเอา 21,000 เหรียญไปคูณ 3 จะได้เป็น 63,000 เหรียญนะครับและนี่คือเหตุผลที่มานะครับที่เขาได้อัตรากำไรถึง 60% นะครับตีเป็นเงินไทยเนี่ยอยู่ประมาณ 1,800,000 บาทเลยทีเดียว และนี่คือผลลัพธ์ของการทดลองนะครับในนักศึกษาในภาควิชานี้นะครับจริงๆในคลิปนี้ผมไม่ได้มาบอกนะครับว่าการลงทุนอะไรนะครับผิดหรือการลงทุนอะไรที่มันถูกต้องนะครับแต่ในคลิปนี้ผมเอามาบอกพี่น้องทุกคนนะครับเพื่อได้รู้ว่าการลงทุนมีความหลากหลายนะครับการลงทุนขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละคนบางคนลงทุนวิธีนี้เพราะเขาเชื่อแบบนี้บางคนลงทุนอีกวิธีหนึ่งเพราะเขาเชื่ออีกแบบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากฝากไว้ก็คือ คำถามที่ว่าครับการลงทุนนะครับที่ผมแชร์ไปนะฮะเป็นเรื่องเล่าของนะครับการลงทุนของเศรษฐีที่เอามานะครับให้เป็นโปรเจกต์ของนักศึกษาเนี่ยพวกคุณได้เรียนรู้อะไรบ้างพวกคุณได้เรียนรู้เรื่องของวิธีการลงทุนแล้วก็เอามาปรับใช้ชีวิตยังไงบ้างนะครับเพราะงั้นสุดท้ายคือฝากไว้อยากให้เอาข้อคิดนี้ในการลงทุนนี้นะครับลองกลับไปใช้ในการ พัฒนาการลงทุนของทุกๆคนนะครับและผมเชื่อการลงทุนของทุกคนจะดีมากขึ้นและคลิปนี้ผมเฟรมราชันลาไปก่อน สวัสดีครับ